จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่กองกองอยู่นี่ก็คือสาวโรโดซูโดโมเนตค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสายพันธุ์ใหม่ หรือว่าใครจะใช้สายพันธุ์เก่าก็ได้ ทุกคนที่ปลูกผักควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ ทุกสายพันธุ์ไปขยายได้หมดค่ะ ประหยัดในการซื้อปุ๋ย ใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้นะคะ ลดการใช้ปุ๋ยสูตรต่างๆ เป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของโรคได้ดี เพราะว่าเวลาเราใช้นะ เปลือกลำต้นของเขาจะแข็งแรงทนทานต่อศัตรูพืช กัดแทะได้ยากค่ะ แล้วก็ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินได้เป็นอย่างดี เราจะใส่อะไรลงไปเนี่ยเขาก็ไปช่วยย่อยสลายให้พืชได้กินได้เร็วขึ้นนะคะ ทุกคนควรจะมีติดบ้านไว้ อันนี้เตรียมส่งค่ะเยอะ